ทางนี้ก็ยังมีในเรื่องของการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติจิตอาสาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ ทาง NBT ของสำนักประชาสัมพันธ์ของเรานี่แหละค่ะ ก็จะได้มีการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตหนึ่งน้ำใจ
ค่ะ
ช่วยต่อลมหายใจเพื่อนมนุษย์ Power of Blood PRO1 เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ผู้มีจิตอันเป็นกุศลนะคะ ร่วมบริจาคโลหิตได้นะคะ
ค่ะ
ในวันที่ 5 สิงหาคมค่ะพี่เดย่าซึ่งสำนักประชาสัมพันธ์ที่ 1 กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ได้ร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น ศูนย์คลังเลือดกลางโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ
ค่ะ
ก็จะออกหน่วยรับค่ะมารับบริจาคที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมกันนะคะ ช่วยต่อลมหายใจเพื่อนมนุษย์นะคะ แล้วก็รวมถึงเป็นการเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่านด้วยนะคะ แล้วก็แสดงถึงความจงรักภักดี ความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะ และก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงประชาชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้นะคะ โดยหน่วยงานรับบริจาคเคลื่อนที่นะคะ ในวันที่ 5 สิงหาคมเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะคะ
ค่ะ
ณ ส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นหรือ NBT KHONKAEN ของเรานี่แหละค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ
ค่ะ หนึ่งน้ำใจช่วยต่อลมหายใจเพื่อนมนุษย์ Power of Blood PRO1 ค่ะ
ค่ะ
สำหรับ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะท่านไหนที่มีจิตกุศลอยากจะร่วมบริจาคโลหิตก็มากันได้ค่ะที่ช่อง
อืม
11 ขอนแก่น NBT KHONKAEN ค่ะตั้งอยู่ที่เยื้องๆศาลเจ้าพ่อมอดินแดงถนนมิตรภาพนั่นเองค่ะถ้ามาจากในเมืองขอนแก่นนะคะ
ค่ะ
NBT KHONKAEN ก็จะอยู่เลยโรงพยาบาลศรีนครินทร์มาแล้วก็ยูเทิร์น
ค่ะ
นั่นเองค่ะเราพบกันกับวันที่ 5 สิงหาคม 2568 9 โมงถึงเที่ยงนะคะสำหรับการบริจาคโลหิตค่ะ